ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ StockRadar Day 2023 ติดเรดาร์การลงทุนหาหุ้นสร้างโอกาสในวิกฤตค่ะ
แพลตฟอร์ม StockRadar เนี่ยไม่สามารถช่วยเรื่องของแรงบันดาลใจ ไม่สามารถช่วยเรื่องของ mindset หรือว่า insight ของการลงทุน อันนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นการตอบภาพใหญ่ให้ครบว่าการลงทุนที่สำเร็จเนี่ยต้องมีเครื่องมือที่ดี
คุยกันเรื่องเบาๆนะครับเบาๆนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่เรามองข้ามกัน
ผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาบอกกับผมว่าเฮ้ยทันทีที่คุณเรียนจบ และเริ่มทำงานนะมือขวาคุณรับเงินเดือน มือซ้ายเนี่ยคุณรับระเบิดเวลา
คุณพ่อให้ของขวัญวันรับปริญญาค่ะ เป็นเงินก้อนหนึ่งแล้วก็บอกเลยว่าให้ซื้อหุ้นตามป้านะ คือบอกชื่อหุ้นมา คือบอกว่าห้ามขายจนกว่าจะรู้ว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยคืออะไรนะคะ
วิธีง่ายๆเลยเราสกรีนแบบผมเนี่ย อะไรที่เราคาดการได้ เราเอา อะไรที่เราคาดการไม่ได้ เราตัดทิ้ง
ไอ้เป้าหมายข้างหน้า end goal ของคุณคืออะไรเนี่ยเราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ที่คุณจะซื้อเข้าไปเนี่ยมันจะไปตอบโจทย์เป้าหมายของคุณหรือเปล่า
เวลาเราจะลงทุนในหุ้นที่ดีก็คือว่าตอนที่มันแย่ที่สุด ถูกไหมสไตล์ MI คือชอบแย่ที่สุดแล้วกำลังแย่น้อยลง
เรารู้ว่ามันน่าสนใจ
ค่ะ
เพียงแต่เราความรู้ไม่พอนะไม่พอที่จะไปแข่ง
ทุกคนพยายามหาวิธีนะครับ อย่างที่บอกครับ ไม่มีใครรวยด้วยเพราะฟังคนอื่นอยู่แล้ว